สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูทวีศักดิ์รอดภัยอีกแล้วนะครับในวิชาทัศนศิลป์หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการลงแสงเงาด้วยสีนะครับ เมื่อแสงส่องมาทางด้านขวานะครับ เราก็ได้เคยเรียนกันมาแล้วการลงแสงเงาด้วยสี เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเรียนนะครับว่าถ้าเมื่อแสงส่องมาทางด้านขวา สิ่งที่เกิดขึ้นกับรูปภาพที่เราวาดนั้นจะเป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับนักเรียน ครับเราก็มาทบทวนบทเรียนกันสักนิดหนึ่งนะครับยังจำกันได้ไหมครับว่าการลงแสงเงาด้วยสีนั้น นะเป็นอย่างไร การลงแสงเงาด้วยสีนั้นนะครับจะลงน้ำหนักความอ่อนความแก่ของสีหรือความเข้มของสีนะครับต่างกัน โดยที่ส่วนที่ถูกแสงนั้นจะเป็นสีอ่อน ส่วนที่เป็นเงาก็จะเป็นสีเข้ม นะครับการลงแสงเงาด้วยสีนั้นก็จะมีสีอยู่ด้วยกันหลายชนิดนะครับแล้วแต่นักเรียนจะชอบมีสีไม้สีเทียนสีน้ำสีโปสเตอร์ นะครับ การลงแสงเงาด้วยสีนั้นจะทำให้ภาพนั้นมีความสวยงามแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ชนิดของสีนะครับนักเรียน ครับคุณครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับนะภาพแรกเลยก็คือแอปเปิล ที่ลงสีด้วยสีไม้นะครับ ภาพที่สอง ลงด้วยสีเทียนนะครับภาพที่สามนะครับก็จะใช้สีน้ำในการลงแสงเงานะครับแล้วก็ภาพที่สี่นั้นเป็นสีโปสเตอร์ อันนี้นักเรียนจะวาดรูปแอปเปิลสักรูปหนึ่งนักเรียนถนัดใช้สีแบบไหนนักเรียนก็เลือกสีได้เลยนะครับนักเรียน ครับเรามาดูขั้นตอนนะครับการลงแสงเงาด้วยสี นอกจากจะลงแสงเงาด้วยเส้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมีการลงแสงเงาด้วยสีด้วยก็จะแบ่งเป็นสามระยะเช่นเดียวกับการลงแสงเงาด้วยเส้นนะครับก็มีระยะอ่อนระยะกลางแล้วก็ระยะเข้ม ส่วนที่เป็นระยะอ่อนนั้นคือส่วนที่ได้รับแสง ส่วนที่เป็นระยะเข้มนั้นก็คือจะไม่ได้รับแสงก็จะเป็นเงานะครับ ก็เช่นเดียวกับการลงแสงเงาด้วยเส้นนะครับก็จะมีสามระยะด้วยกันคือระยะอ่อนกลางแล้วก็เข้มนะอ่อนสุดนั้นก็คือระยะที่ได้รับแสงส่วนเข้มสุดนั้นก็คือเงาที่ไม่ได้รับแสงนะครับนักเรียนอันนี้เราเรียนผ่านกันมาแล้วนักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ ครับเรามาดูขั้นตอนการลงแสงเงา นะครับด้วยสีนะครับเมื่อแสงส่องมาทางด้านขวามือของนักเรียนนะครับก็จะเห็นรูปภาพมีอยู่สามรูปรูปที่หนึ่งรูปที่สองแล้วก็รูปที่สามนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับว่าขั้นตอนการลงแสงเงาด้วยสีนั้นเมื่อแสงส่องมาทางด้านขวามือนั้นภาพที่ได้จะเป็นอย่างไร ข้อที่หนึ่งนะครับเริ่มลงสีเหลืองนะครับ เป็นส่วนที่ได้รับแสงคุณครูเคยสอนนักเรียนแล้วนะครับว่าสีเหลืองนั้นสามารถทดแทนนะส่วนที่ได้รับแสงได้นะครับการลงสีเหลืองนั้นนะในส่วนที่ได้รับแสงของภาพวาดนะครับ ให้ทั่วเลยนะครับข้างบนส่วนข้างล่างที่ต้นไม้ส่วนไหนที่ได้รับแสง เราก็ลงสีเหลืองไว้เพราะสีเหลืองนั้นเราเรียนมาแล้วนะครับว่าสามารถใช้ทดแทนส่วนที่เป็นแสงได้ถ้ามีสีเหลืองปรากฏอยู่ตรงไหนส่วนนั้นคือส่วนที่โดนแสงแม้กระทั่งกระถางต้นไม้นักเรียนจะเห็นว่าส่วนที่ได้รับแสงคือส่วนที่ด้านล่างส่วนที่ไม่ได้รับแสงจะอยู่ด้านหลังนะครับนักเรียน นักเรียนลงสีเหลืองไปเลยนะครับ คือส่วนที่ได้รับแสง ข้อที่สองนะครับเพิ่มสีเขียวในด้านที่เป็นเงาของพุ่มไม้ สีม่วงนะครับทางด้านลำต้น ของต้นไม้แล้วก็สีน้ำตาล ในส่วนที่เป็นกระถาง นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับการลงสีเขียวเพิ่มไปนะครับในด้านของต้นไม้นะฮะก็จะมีสีเหลืองนั้นนะครับ ยังยังอยู่นะครับสีเหลืองยังอยู่สีเหลืองนั้นคือส่วนที่โดนแสงแสงมาจากไหนครับตรงลูกศร นะลูกศรนั่นคือส่วนที่แสงพุ่งเข้ามานะส่วนไหนมีสีเหลืองก็จะอยู่ทางด้านขวามือก็คือส่วนที่ได้รับแสง เราก็ลงสีเขียวอ่อนๆลงไปทับสีเหลืองอีกทีหนึ่ง ส่วนลำต้นนั้นนักเรียนจะเห็นว่าส่วนที่โดนแสงก็ยังคงเป็นสีเหลืองอยู่ ส่วนกระถางของต้นไม้ที่ได้รับแสงนะครับก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่ นะครับแต่นักเรียนใช้สีม่วงแล้วก็สีน้ำตาลลงกระถางต้นไม้นะครับก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับว่าการลงแสงเงาด้วยสีนั้นในเมื่อแสงมาทางด้านขวามือนั้น นะครับสีจะเป็นอย่างไร เป็นยังไงบ้างครับนะนักเรียนเมื่อเราได้ดูภาพนะทั้งสามขั้นตอนแล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนนั้นสามารถที่จะระบายสีนะครับ ได้ไหมครับนะมันไม่ยากเลยนะครับเราก็ใช้สีเหลืองทดแทนแสงและส่วนที่โดนแสงน้อยก็จะเป็นสีอ่อนลงมาส่วนที่ไม่โดนแสงก็จะเป็นสีสีเข้มก็จะมีสามขั้นตอนเหมือนกันคืออ่อนกลางเข้มเหมือนกันนักเรียนลองฝึกดูนะครับ เรามาดูกันอีกภาพหนึ่งนะครับอันนี้คือผลส้มนะนักเรียนก็เคยวาดกันมาเยอะแล้วนะครับนักเรียนคิดว่า ลูกศรที่ครูทำให้ก็คือส่วนของแสงนะครับที่มากระทบผลส้มนะครับนักเรียนจะเห็นว่าส่วนที่ได้รับแสงก็จะเป็นสีเหลือง นะครับส่วนที่ได้รับแสงปานกลางก็จะออกสีส้มๆแต่ส่วนที่ไม่ได้รับแสงเลยก็คือคือส่วนที่เป็นเงาก็จะเป็นสีออกแดงๆเข้มๆนะครับจะเป็นสามขั้นตอนจะมองเห็นได้ชัดขึ้นใบไม้จะสังเกตเห็นว่าส่วนที่โดนแสงก็จะเป็นสีเหลือง ส่วนที่ได้รับแสงน้อยลงก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆแต่ส่วนที่ไม่ได้รับแสงเลยก็จะเป็นสีเขียวที่เข้มและเป็นเงา เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอนะครับ นะมาให้นักเรียนดูถึงขั้นตอนการระบายส้มผลนี้นักเรียนจะได้มีทักษะนะครับแล้วก็เข้าใจมากขึ้นในการใช้สีลงแสงเงานะครับเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันเลยนะครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนนะครับการลงแสงเงาด้วยสีเมื่อแสงส่องมาทางด้านขวาแล้วนะครับแล้วก็ได้ดูคลิปวิดีโอในการระบายสีไปแล้วนะครับนักเรียนมีทักษะแล้วก็มีความรู้เพิ่มมากขึ้นหรือยังครับ ถ้านักเรียนมีแล้วเนี่ยนักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนก็ลองฝึกฝึกวาดดูนะครับแล้วก็ฝึกลงแสงเงานะครับ ครั้งแรกๆอาจจะไม่สวยอาจจะไม่ถูกต้องถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆก็จะทำให้เราวาดเก่งและถูกต้องนะครับ คุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับคงจะให้ความรู้กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดติดตามให้คุณครูด้วยนะครับ หวังว่าเราจะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วนักเรียนคงตั้งใจเรียนเอาความรู้ที่คุณครูสอนให้นั้นไปปฏิบัตินะครับให้เก่งขึ้นนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ